สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา ทำการบวกและการลบเศษส่วนต่อนะคะ ในใบงานที่ 14 ค่ะ ดูข้อที่ 7 กันนะคะ ข้อที่ 7 โจทย์คือลบเศษ1ส่วน4ลบด้วย2เศษ5ส่วน9ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนเท่ากันไหมคะ ตัวส่วนคือ4กับ9ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปหาครนกันนะคะ เพราะฉะนั้นครนที่เราต้องหาก็คือ4และ9ค่ะ4และ9ครนของ4และ9คืออะไรนะคะ ก็ มีอะไรหาร4กับ9ลงตัวไหม สร้างในบ้านไม่มีเนาะไม่มีอะไรหาร4กับ9ลงตัวนะคะ ถ้าไม่มีก็จับมาคูณกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น9 4 36นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนก็จะได้แล้วว่าครนของ4และ9คือ36ค่ะ จากนั้นนะคะ มาดูโจทย์นะคะ โจทย์คุณครูให้แล้วนะคะ ทีนี้โจทย์เราเป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นขั้นที่2ก็คือเราต้องเปลี่ยน จำนวนคละให้เป็นเศษเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา9คูณ2แล้วก็บวกด้วย5นะคะ ตัวแรกไม่ได้ทำอะไรนะคะ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาแปลงร่างก้อนหลังกันเนาะ9คูณ2เท่ากับ18 18บวก5เท่ากับ23นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เครื่องหมายลบเนาะเราก็เลยใส่ลบนะคะ ให้นักเรียนเขียนต่อจากโจทย์ที่คุณครูให้แบบนี้เลยนะคะ เราแปลงจำนวนคละไปเศษเกินเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือทำส่วนให้เท่ากันค่ะ ทำส่วนให้เท่ากับครนนะคะ เพราะฉะนั้น4ทำยังไงให้เท่ากับ36 4ก็คูณ9นะคะ ถ้า9เข้าไปคูณ4แล้ว9ต้องคูณ1ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ เศษลบเศษ9ส่วน36นะคะ คูณกันได้ก้อนแรกนะคะ ต่อไปค่ะ ลบนะคะ ลบด้วย เศษ23ส่วน9นะคะ9นะคะทำยังไงให้เท่ากับ36 9ก็ต้องไปคูณ4ค่ะ ดังนั้น23ก็ต้องคูณ4ด้วย มาหากันเลยนะคะว่า23คูณ4ได้เท่าไหร่นะคะ23ตั้งคูณด้วย4นะคะ4 3 12ใส่2ทด1นะคะ4 2 8ทด1เป็น9นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า23คูณ4มีค่าเท่ากับ92เพราะฉะนั้นตัวเศษได้ เศษ92นะคะ ส่วนด้วย9คูณ4เท่ากับ36เมื่อคูณเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนขาส่วนเท่ากันหรือยังเท่ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเศษนะคะ มาบวกลบกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้เป็นลบ 9 ลบด้วย 92 นะคะก้อนนี้นะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะลบ 9 ลบด้วย 92 ค่ะ ทั้งหมดส่วนด้วย 36 นะคะ การลบ นักเรียนขาการลบนะคะตัวตั้งติดลบนะคะตัวตั้งติดลบลบด้วยจำนวนบวกนะคะ หมายความว่าเรามีหนี้อยู่แล้วแล้วเราไปซื้อของเพิ่มหนี้ก็ต้องเพิ่มดังนั้นเราก็เอา92บวกกับ9นะคะ92บวกกับ9ได้เท่าไหร่ ถ้าคิดไม่ออกก็ทดเลขได้เลยค่ะนักเรียนค่ะ92บวก9นะคะ9บวก2เป็น11ใส่1ทด1 9ทดอีก1เป็น10นะคะเพราะฉะนั้นได้เป็น101นะคะทีนี้ มันยังเป็นหนี้เพราะฉะนั้นมันต้องติดลบนะคะเราก็จะได้เป็นลบ101ส่วนด้วย36นะคะเศษ ลบ101ส่วนด้วย36ทีนี้นักเรียนขา นักเรียนตอบได้เลยไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเศษเกินนะคะเราจะต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะมาดูวิธีการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละกันนะคะเราก็จะต้องเอา101ไว้ในบ้านนะคะหารด้วย36นะคะ36อะไรได้1ไม่มีใส่0 36อะไรได้10ไม่มีใส่0 36อะไรได้101เอาใกล้เคียงที่สุดค่ะ ลองนะคะ36คูณอะไรนะได้101คุณครูลอง2นะคะลองดูนะ2 3 2คูณ6เท่ากับ12ใส่2ทด1 2 3 6ทด1เป็น7ได้ไหมคะ ได้เนาะแล้วถ้าเกิดลอง3สิ3เกินไหมนะคะไม่รู้เหมือนกันเราต้องลองนะคะ3 6 18ใส่8ทด1 3 3 9ทด1เป็น10ได้108แสดงว่าคูณ3มันเกิน101นะคะดังนั้นนะคะเราจึงใช้แค่2เพราะฉะนั้น36คูณ2ได้72เอา72ไว้ในใจนะคะแล้วเอา101ลบด้วย72ในใจ1ลบ2ไม่ได้ยืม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 นะคะยืมมาเป็น11นะคะ ดังนั้น11ลบ2ได้เท่าไหร่คะ9นะคะ9ลบ7ได้2นะคะแสดงว่าเราจะได้เศษ29นะคะเราจะเขียนเศษตัวเล็กๆไว้ด้านหลังนะคะนี่คือเศษ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า จำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็ม2เนาะเศษ29ส่วน36นะคะแต่เนื่องจากข้อนี้มันเป็นอะไรลูกมันเป็นลบนะคะเราเลยได้ลบ2นะคะเศษ29ส่วน36แล้วก็ตอบนะคะ ขอโทษนะคะคำตอบของครูลืมลบนะคะใส่เครื่องหมายลบให้ครูด้วยตึ๊บนะ เรียบร้อยแล้วค่ะข้อ7ต่อไปไปดูข้อ8กันนะคะ ข้อที่8นะคะ เหมือนเดิมค่ะลบเศษ12ส่วน15นะคะลบด้วยเศษ16ส่วน45นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคอรนอของตัวส่วนนะคะของตัวส่วนของเราก็จะมี15กับ45มาหาคอรนอกันนะคะ เอา15ตั้งนะคะ กับ45มีอะไรหาร15กับ45ได้บ้าง ลงท้ายด้วย5แบบนี้แม้5หารได้แน่นอน5 35 5 9 45มีอะไรหาร3กับ9ได้อีก มีไหมคะ จำนวนคี่ให้ลองแม่3เนาะ3อะไรได้3 3 1 3 3 3 9นะคะไม่มีอะไรหารได้แล้วก็จบนะคะ คูณตัว L ดังนั้นคอรนอคูณตัว L นะคะเราจะได้5คูณ3คูณ1คูณ3 5 3 15 15คูณ1ได้15 15คูณ3ได้45นะคะเพราะฉะนั้นคอรนอของเราก็คือ45ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอหรือทำให้เท่ากับ45 15ทำยังไงให้เท่ากับ45 15คูณ3นะคะดังนั้น12ก็ต้องคูณ3ด้วยเพราะฉะนั้นก้อนแรกนะคะเป็นลบเนาะก็ต้องใส่ลบไปก่อนนะคะ12คูณ3เท่ากับ36เราก็จะได้ก้อนแรกเป็นลบเศษ36ส่วน45ลบด้วย ก้อนหลังของเราส่วน45มันเท่ากันแล้วไม่ต้องทำอะไรนะคะใส่ไว้เหมือนเดิม จะสังเกตเห็นได้ว่า45เราส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาเศษมาลบกันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นได้อะไรลบกัน ได้ลบ36นะคะลบด้วย16นั่นเอง เศษลบ36ลบด้วย16นะคะส่วนคงเดิมนะคะส่วนด้วย45จากนั้นนักเรียนก็เอาลบ36ลบ16นะคะ ลบ36ตัวตั้งติดลบ ลบด้วยบวกนะคะก็คือมีหนี้อยู่แล้ว36บาทไปซื้อของเพิ่มอีก16หนี้เพิ่มนะคะหนี้เพิ่มก็ต้องเอาตัวเลขมาบวกกันและตอบติดลบนะคะ36บวก16 6บวก6 12ทด1นะคะ3 1เป็น4ทดอีก1เป็น5นะคะเพราะฉะนั้น บวกกันได้52แต่ว่าเป็นหนี้ก็ต้องติดลบเหมือนเดิมเราเลยได้ลบเศษ52ส่วน45ปรากฏว่าเป็นเศษเกินนะคะเราก็จะต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะมาช่วยกันทำนะเราก็จะเอา52ไว้ในบ้านนะคะ หารด้วย 45 45 หารอะไรได้ 5 ไม่มีใส่ 0 45 น่าจะได้แค่ 1 นะ เพราะว่าถ้า 2 เกินเนาะก็ได้แค่ 1 นะคะ 45 1 45 เอา 45 ไว้ในใจ 52 ลบ 45 เหลือเศษเท่าไหร่ 2 ลบ 5 ไม่ได้นะคะ ยืมมาเป็น 12 12 ลบ 5 เหลือ 7 4 ลบ 4 เหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 52 ลบ 45 เหลือเศษ 7 นะคะ ใส่เศษไว้ตัวนี้ ดังนั้นนะคะ เราก็จะแปลงร่างเศษเกินให้เป็นจำนวนคละได้แก่ 1 เศษ7ส่วน 45 แต่ข้อนี้เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลบ 1 เศษ7ส่วน 45 ค่ะ ข้อที่ 9 ลบ 2 เศษ7ส่วน 10 นะคะ ลบด้วยลบ 1 เศษ8ส่วน 15 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาคอรนอของตัวส่วนก็คือ 10 กับ 15 10 กับ 15 นะคะ มาหาคอรนอกันนะคะ 10 กับ 15 แม่อะไรหาร 10 กับ 15 ได้คะ ลงท้ายด้วย 0 กับ 5 แม่ 5 ได้แน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้น 5 อะไรได้ 10 5 2 10 5 3 15 นะคะ ไม่มีอะไรหาร 2 กับ 3 ได้แล้วนะคะ คูณตัว L นะคะ คอรนอคูณตัว L เพราะฉะนั้นเราจะได้ 5 คูณ 2 คูณ 3 5 คูณ 2 เป็น 10 10 คูณ 3 เท่ากับ 30 นะคะ ดังนั้นนะคะ คอรนอของข้อนี้ก็คือ 30 ค่ะ จากโจทย์ของเราเป็นจำนวนคละนะคะ เราจึงทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ 10 คูณ 2 เท่ากับ 20 นะคะ บวกอีก 7 เป็น 27 นะคะ ได้เป็นลบเศษ 27 ส่วน 10 ลบซ้อนลบค่ะ เราจะเปลี่ยนลบซ้อนลบตรงนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ เพราะฉะนั้นลบซ้อนลบเปลี่ยนเป็นบวกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเหลือแค่จำนวนเต็ม 1 เศษ 8 ส่วน 15 นะคะ เป็นเศษเป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินนะคะนำ15 คูณ 1 นะคะ 15 1 15 แล้วบวกด้วย 8 นะคะ 15 บวก 8 เท่ากับ 23 เราก็จะได้เศษ 23 ส่วนด้วย 15 ค่ะ จากนั้นนะคะทำส่วนให้เท่ากัน ก็คือทำให้เท่ากับ 30 นะคะ 10 ทำยังไงให้เท่ากับ 30 10 คูณ 3 นะคะ ดังนั้น 27 ก็ต้องคูณ 3 ด้วย 15 ทำยังไงให้เท่ากับ 30 15 คูณ 2 นะคะ แล้วก็ 23 ก็คูณ 2 ด้วย เมื่อกี้นี้นะคะ27 คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 81 นะคะ เราเลยได้ลบเศษ 81 ส่วน 30 นะคะ 15 คูณ 2 23 ก็ต้องคูณ 2 ด้วยนะคะ 23 คูณ 2 เท่ากับ 46 นะคะ เราก็จะได้บวกเศษ 46 ส่วน 30 เมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็นำเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ลบ 81 บวกด้วย 46 ส่วนคงเดิมค่ะ คือส่วน 30 จากนั้นนะคะบวกแบบนี้คือบวกต่างเนาะบวกต่างก็ต้องเอามาต่อสู้กันนะคะดังนั้น81ลบ81บวกด้วย46นะคะเท่ากับ3ลบ35นะคะลบชนะนะคะได้ลบ35นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันลงท้ายด้วย0กับ5เพราะฉะนั้นแม่5ตัดทอนได้แน่นอนนะคะดังนั้นเราจะใช้ แม่5ตัด35นะคะ5 7 35 5 6 30เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วหรือยัง ไม่สามารถหารได้แล้วนะคะแต่ข้อนี้เป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะเราก็จะได้6หาร7นะคะได้1ครั้งจำนวนเต็ม1นะคะ เอา6ไว้ในใจ7ลบ1เหลือเศษ1เอาเศษไว้เขียนข้างบนนะคะแบบนี้อันนี้คุณครูคิดในใจได้เลยเพราะตัวเลขมันน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่ถนัดนักเรียนไปตั้งหารก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือลบ1เศษ1ส่วน6ค่ะ ต่อไปดูข้อที่10นะคะข้อที่10ลบ10เศษ2ส่วน11นะคะลบด้วยลบ7เศษ5ส่วน8ค่ะเหมือนเดิมค่ะคอรนอของเราก็คือ11กับ8นะคะเพราะฉะนั้นอะไร หาคอรนอของ11กับ8มีอะไรหา11กับ8ได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอามาคูณกันได้เลยนะคะ11คูณ8เท่ากับ88จากนั้นนะคะเราจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะเราก็จะได้11คูณ10 11คูณ10ได้110นะคะแล้วบวกอีก2เป็น112นะคะข้างหน้าเป็นลบเราเลยได้ก้อนแรกเป็นลบเศษ112ส่วนด้วย11เจอลบซ้อนลบค่ะเราก็จะเปลี่ยนลบซ้อนลบเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปนะคะทำจำนวนคละนี้เป็นเศษเกินค่ะ8คูณ7 8 7 56นะคะบวกกับ5เป็น61นะคะเราก็จะได้เศษ61ส่วน8จากนั้นนะคะทำส่วนให้เท่ากันนะคะโดยทำให้เท่ากับ88 11ทำยังไงให้เท่ากับ88 11คูณ8ค่ะดังนั้น112ก็ต้องคูณ8ด้วยนะคะ มาคูณกันนะคะว่า112คูณ8ได้เท่าไหร่8 2 16ใส่6ทด1นะคะ8 1 8ทด1เป็น9 8 1 8นะคะ เพราะฉะนั้นได้ลบ186นะคะส่วนด้วย11ส่วนด้วย88นะคะ ลบ896นะคะส่วนด้วย88ตัวหลังก็เช่นกันนะคะ8ทำยังไงให้เท่ากับ88ก็คูณด้วย11ดังนั้น61ก็ต้องคูณด้วย11ด้วยเช่นกันนะคะ ไปคูณกันนะ61ตั้งนะคะคูณด้วย11 1คูณ1ได้1 1คูณ6ได้6นะคะก่อนคูณ หลัก10เติม0นะคะ1คูณ1ได้1นะคะ1คูณ6ได้6นะคะเอามาบวกกัน 1บวก0 1นะคะ6บวก1เป็น7นะคะเพราะฉะนั้นคูณกันได้671นะคะดังนั้น ก้อนหลังเราก็จะได้บวกด้วยเศษ671นะคะส่วนด้วย88จากนั้นส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเท่ากับ88เท่ากันแล้วเราก็เอาเศษมาบวกกันได้เลยนะคะเราก็จะได้เป็นลบ896นะคะบวกด้วย671ทั้งหมดส่วนด้วย8ค่ะ เป็นบวกต่างนะคะบวกต่างก็ต้องเอามาต่อสู้กันนะคะบวกต่างนะคะลบกะแปะลบ896ตั้งนะคะ ลบด้วย671นะคะ6ลบ1เหลือ5 9ลบ7ได้2นะคะ8ลบ6ได้2นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้225นะคะ แต่ลบมากกว่านะคะลบมากกว่าก็ต้องตอบติดลบเนาะเพราะฉะนั้นได้ลบนะคะลบ225ส่วนด้วย88ทีนี้ก่อนตอบจะตอบได้ยังลูกไม่ได้นะคะเราก็จะต้อง ทำ ก้อนนี้ให้เป็น จำนวนคละนะคะเนื่องจากลบเศษ225ส่วน88เนี่ยมันเป็นจำนวนอะไรคะมันเป็นเศษเกินนะคะดังนั้นเราจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละ คุณครูตั้งให้เลยนะคะ88อะไรได้2ไม่มีใส่0 88อะไรได้22ไม่มีใส่0กระจายไปเป็น88อะไรได้225เราก็ต้องไปลองหาดูลูกว่า88คูณอะไรได้225ลองคูณ3นะได้ไหมเกินไหมลองดูนะคะ8 3 24ใส่4ทด2 8 3 24 25 26เกินไหมคะลูกเกินนะคะแสดงว่าใช้ไม่ได้เราก็ต้องไปลองแม่2 8 2 16ใส่6ทด1 8 2 16ทด1เป็น17นะคะโอเคไม่เกินนะคะเพราะฉะนั้นได้2ครั้งนะคะ88คูณ2ได้176เอา176ไว้ในใจนะคะแล้วก็เอา225ตั้งลบด้วย176 5ลบ6ไม่ได้ยืม2นะคะมาเป็น1กลายเป็น15 15ลบ6ได้9นะคะ1ลบ7ไม่ได้ยืม2อีกแล้วนะคะกลายเป็น11 11ลบ7ได้เท่าไหร่คะ4นะคะ1ลบ1เป็น0เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้และเศษคือ49นะคะเขียนเศษไว้ตัวเล็กๆด้านหลังนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้แล้วว่า ลบ225นะคะส่วนด้วย88เนี่ย เปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้เป็น ลบ2เศษตรงนี้นะเศษ49ส่วนด้วย88นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะข้อที่10จบแล้วนะคะต่อไปดูหน้า8กันนะคะ